สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยหญิงจะมาพิเศษนะคะก็คือวันนี้นะคะจะพามาชมรถเข้าใหม่เลยนะคะคันนี้เนี่ยก็เป็นคัน Ford นะคะ Everest นะคะเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะคะ ตัวรุ่นท็อปสุดเลย Titanium Plus นะคะแล้วก็เป็นตัวโฉม Minor Change ปี สองพันสิบแปด นะคะแล้วต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยคือแต่งมาครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของเรานะคะกำลังจะล้างทำความสะอาดอันนี้คือให้ดูสภาพสดๆกันอีกเช่นเคยนะคะอันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องก่อนนะคะให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องก่อนว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยสะอาดขนาดไหนนะคะนี่เลยนะคะตอนนี้เรากำลังจะเริ่มทำความสะอาดกันนะคะอ่าให้ดูก่อนกระจังหน้าก็คือแต่งมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวคันนี้เนี่ยหญิงจะพาชมแบบว่าลึกๆอีกทีหนึ่งนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนป้ายแดงนะคะคันนี้เนี่ยราคาประมาณล้านเจ็ดกว่านะคะแต่คันนี้รถใช้ไปเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นคุณลูกค้าสภาพป้ายแดงเลยแต่ราคามือสองนะคะเดี๋ยวเราฟังราคากันแต่ก่อนที่จะไปฟังราคากันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถกันก่อนนะคะอันนี้ก็คือมีแต่งซุ้มล้อมาหมดแล้วนะคะนี่เลยอ่าตรงขอบตรงนี้เราก็มีแต่งมาหมดแล้วนะคะรถติดสีเดิมนะคะคุณลูกค้าอ่านี่เลยค่ะพี่มิกเจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็กำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่เลยเดี๋ยวเราลองถามพี่มิกก่อนว่ารถเข้าใหม่คันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้พี่มิกถือไมค์นิดนึง
ครับ
พี่มิกคันนี้เป็นไงมั่งรถเข้ามาหญิงยังไม่ได้ดูรถเลยพี่มิกดูแล้วเป็นไงมั่ง
รถ เอ่อรถสวยมากครับรถสีเดิมทั้งคัน
รถสีเดิมทั้งคัน
ข้างในเนี่ยแทบจะไม่มีรอยเลยครับรถสวยมากครับ
อ่าอันนี้ให้ดูข้างในนิดนึง
อันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเอานะครับ
อ๋อใช้ผ้าชุบน้ำก็พอใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ครับ รถคือสะอาดมากคันนี้ครับ
อ๋อ อืมอันนี้คืออันนี้คือเราล้างไปเยอะหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเยอะ
แล้วอย่างรถคันนี้ อันนี้ยังไม่ทำเยอะครับเพิ่งจะเอาผ้ามาเช็ดนี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวเราทำ
นี่เลยคือสภาพใหม่ใหม่มาก
วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งเพราะว่ารถมันสภาพสดเนาะ
เสร็จครับเสร็จครับ ครับผมครับผม
คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์เลยไหมพี่มิก
มีครบครับผม
เห็นเห็น book service อยู่พี่มิกยื่นหยิบให้หญิงนิดนึง
ครับผม ได้ได้
อ่าคันนี้นะคะต้องบอกว่ารถกริบมากไม่เพียงแค่สามหมื่นกิโลมี
อันนี้คือประวัติเข้าศูนย์นะครับมี
book service ให้
book service ให้นะครับ
นี่ มี book หมดเลยเนาะ
นะครับ
อ่า อันนี้ก็คือวันนี้พาดูคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวพี่มิกวันนี้นะคะพี่มิกก็จะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวคันนี้ก็สามารถตั้งได้เลยเพราะว่า
ครับผม
รถสภาพสดมากนะคะรถติดสีเดิมเลยนี่เดี๋ยวพาชมรถรอบคันก่อนนะคะอันนี้อาจจะยังเห็นแบบว่ารอยคราบเปื้อนอยู่บ้างเล็กน้อยเนาะเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะแต่ว่าซุ้มลงซุ้มล้อเนี่ยก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
ครบหมดแล้วนะคะซุ้มล้ออะไรเนี่ยก็คือแบบว่าใส่มาครบหมดแล้วแต่งมาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยสภาพแบบว่าสวยมากคุณลูกค้า อ่าแล้วก็อันนี้นะคะก็คือใส่มาให้หมดแล้วนะคะในส่วนของตัวที่ครอบไฟต่างๆเนี่ยเห็นไหมคะ ด้านท้ายก็คือใส่มาครบหมดแล้วเดี๋ยวหญิงขออนุญาตติดไมค์เล็กน้อย คันนี้เป็น โฟร์ wheel นะคะ เป็น โฟร์ wheel โฉม minor change นะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีแต่งคำว่า Ford Everest มาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือพาชมคร่าวๆก่อนนะคะ นี่เลยภายในก็คือแบบกริบมากนะคะเมื่อสักครู่ที่พี่มิกบอกนะคะ ก็คือรถกำลังล้างทำความสะอาดอยู่นั่นเองนะคะ นี่เลย ภายในกริบมากคุณลูกค้า คันนี้ต้องบอกว่าล้างเสร็จตั้งขายได้เลยนะคะ เพราะว่าสภาพรถเนี่ยของเขามาสวยอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็อยากจะทราบราคาแล้วใช่ไหม เพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้เองเนี่ยตอนป้ายแดงนะคะ ราคาล้านเจ็ดกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โล รถแต่งครบแบบนี้สภาพสวย ๆ แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าในวันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านกับ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ถ้าเป็นคุณลูกค้าที่มาจากช่องทางของหญิงเนี่ยก็คือไม่ว่าจะ YouTube หรือ Facebook นะคะ คันนี้นะคะหญิงปรับราคาพิเศษลงไปให้นะคะ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งคันนี้นะคะสามารถผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็นึกถึงรถสวยสภาพดีนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ อย่าลืมนะ คันนี้เป็นตัวเครื่อง สามจุดสอง โฟร์ wheel รุ่นท็อปสุดเลย ปี สองพันสิบแปด โฉม Minor Change แล้วนะคะ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โล สภาพป้ายแดงเลย มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ รถติดสีเดิม ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้หญิงไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย